สถานีกาชาดที่ 3 เชียงใหม่นะครับ จังหวัดพะเยาขออภัยครับสถานีกาชาดที่ 3 เชียงใหม่ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยามอบเครื่องกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดพะเยาถวายในหลวง 5 ธันวามหาราช นางวราพรกีฬาแปงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาร่วมกับสถานีกาชาดที่ 3 เชียงใหม่และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานำเครื่องกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอภูกามยาวเพื่อบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยหนาวเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณได้มอบเครื่องกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอภูกามยาวทั้งหมดจำนวน 410 ราย